ลุงไหลซิมบาทนี่พี่น้องเอ้ย จัดไปจัดไปอยากจักหน่อยเดี๋ยวจัดแสงให้โอเคเห็นไหมครับผัดกะเพราทะเลรวมมิตรนะครับ สูตรปลาหมึกตัวใหญ่ๆกุ้งตัวใหญ่ๆบิ๊กๆไม่ว่าใส่ไหม ใส่ไหมรอดถ้าจิ้มกับข้าวแซ่บๆนั่นแหละเนาะโอเคจ้าโอเคจ้า สวัสดีครับกับวิชาพาเพื่อนป้าเก่าป้าเศร้าวันนี้วันติดวันหยุดป้าเอียงลุงไหลเอียงนี่ ตะบันหนวดใหญ่แท้
ปลาหมึกปลาหมึก
ป้าที่โทษบาทนี่เบิ่งลุงไหลได้จัดสรร อาหารไทยๆมาบาทนี่จะกินกับกุ้ง ที่ผัดไอเมนูผัด ผัดกะเพราทะเลเนาะ ผัดกะเพราทะเลวันนี้นะครับสูตรลุงไหลอะไรนี่มันแซ่บๆนัวๆคั่วริมปลาของเฮาเป็นมาพี่น้องปลาหมึกเป็นหนวดปักใหญ่เลยพี่น้องกับกุ้งเฮาบาทนี่เอ้าค่อยติดตามลุงไหลเขาสิแกะกุ้งสักข้าวก่อนซอยนี่ก่อนเอาว่าซอยอยู่นี่ป่ะ โอเคครับผมค่อยติดตาม ครับผมพี่น้อง ให้ลุงหลายเฮ็ดบาทนี่ กินอาหารไทยๆสักรอบหนึ่งสักมื้อหนึ่งนะครับ สูตรกะเพราทะเลเฮาบัดนี้มีหยังแน่เมนูของเฮาอุปกรณ์การแสดงวัตถุดิบของเฮา ปลาหมึกหนวดใหญ่ๆ โอ้ยเป็นตอนครับพี่น้องเอ้ยหลายเหตุไป นี่พ่อครัวเขาจัดสรรไปเลยมานี่ นะครับแซ่บๆตอนเช้าๆวันอาทิตย์คือเก่าพี่น้องวันหยุด นี่ยังจะสังสรรค์กันมาหาอยู่ให้กินกันยังสี่ละพี่น้อง เห็นบ่มีกระเพราปลาหมึกแล้วก็กุ้งสดๆนะครับเห็นบ่กุ้งตัวใหญ่เลยนะครับที่แกะกุ้งซอยกัน ครับลุงไดมาได้กินกับเช้าแต่ว่าช่วงบ่ายๆเขาจะมีช่วงเที่ยงเขาจะมีเมนูเฮ็ดขนมจีน น้ำยากะทิกินกันอยู่ดอกแซ่บๆนะครับตอนนี้ตอนเช้ากองทัพต้องเดินด้วยท้องต้องรอลุงหลายผัดกะเพราแซ่บๆตอนใหญ่ๆสักหน่อยนะครับเบิ่งพี่น้องเว้ย โอ้ตอนใหญ่ๆเลยบ่เอาแบบ
เอาใหญ่เลยเด้อ
บิ๊กบิ๊กบิ๊กเล่นบ่เฮ้ยสุดยอดกับพ่อครัวของเขา ผัดกะเพรา รวมมิตรทะเลนะครับเห็นบ่ลุงหลายซอยๆไปก่อนเดี๋ยวเราจะปอกกุ้งซอยกัน นะครับ สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งโอเคครับผมนี่ แซ่บเลยนัว เราเป็นมันนะครับเนาะ เทใส่ไปก่อน นี่ครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งลุงหลายซอย ปลาหมึกแท้ๆได้นี่หนวดใหญ่ๆได้เลยพี่น้องประเทศแบบ บิ๊กๆกระเพราทะเลรวมมิตรแบบนี้นะครับ แซ่บๆเลยมันป๊าดหนวดใหญ่ๆกินฮอดบาวเบิ้ลเด้หนุ่มทหาร บาวเบิ้ลนะครับบาวเบิ้ลมาบ่
ว่าสิมาอยู่
โทรไปบอกคนนะไม่ได้กินหลายได้บ่นี่ นะครับ เปิดข้าวลงสองแซงผมเลย นะครับ นี่เห็นป่ะโอ้ยโอเคครับพี่น้อง จวดจวดเลย ผัดกะเพราทะเลรวมมิตรของลุงหลายมานี่นะครับ แล้วก็ติดตามเดี๋ยวก็เฮ็ดกุ้งซอยเพิ่นจังหน่อยเดี๋ยวใส่ กุ้งแป๊บนึงก่อนครับ โอเคครับจวดๆครับผมเดี๋ยวค่อยติดตามครับผม จากกุ๊กมือใหญ่มือบิ๊กๆนะครับนานๆที่จะได้ลงทริปนะครับนานๆที่เมื่อกี้ก็ข้างยากเรื่อง ทหารอยู่นะครับกับพระเอกหนุ่มของเฮาอยู่ตอนนี้โอเคแล้วบัดนี้สบายใจแล้วนะครับ บ่ต้องเป็นห่วงใส่เพิ่นว่า สบายเลยถูกใจแล้วบัดนี้โอเคครับผมจวดๆครับลุงหลายอ่ะไปติดตาม นะครับลุงหลาย ผัดกะเพรารวมมิตรทะเลบ่ ปลาหมึกทะเลกุ้งทะเลโอเคครับ มา ยาวเลย โอ้ยเรียบร้อยบาทนี้หลังจากที่เขา เสร็จสับ เอา เห็ดกุ้งเห็ดปลาหมึกเรียบร้อยนะครับรอลุงหลายที่ทำเครื่องผัดบาทเขาเนาะผมกำลังแบ่งตัวนี้ไปก่อนนะครับเห็ดไปก่อนมันติดมันหลายโพดนะครับแบ่งเห็ดนะครับ ผัดกะเพรารวมมิตรทะเลอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สักรอบหนึ่งสักรอบหนึ่งพี่น้องแซ่บๆนัวๆนะครับ บรรยากาศตอนเช้า ผ้าเก่าผ้าเศร้านะครับบรรยากาศแซ่บๆนัวๆให้ลุงไหล ฝรั่งไว้ซะก่อนนะครับ บอก ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยพี่น้องบิ๊กๆเลยมานี่ผัดแบบบิ๊กๆเลยมานี่นะครับกะเพรารวมมิตรทะเลนะครับใส่ใบกะเพราหอมๆนะครับ แล้วก็ กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเขาล้างแล้วที่ซอยจักหน่อยนึงลุงไหลมาล้างก่อนนะครับ โอเคครับผม คอยติดตามสักรอบหนึ่งนะครับเอ้ยแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องมานี่ ค่ะโอ้ยพี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งพวกน่ะ เนี่ย ผัดกะเพรารวมมิตรทะเลของลูกหลายบาทสูตร ใส่เบิดโตเลยบัดนี้กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง กุ้งใหญ่ๆเลยบัดโอ้ยเบิ่งเพิ่นจัดซะก่อนเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อยากเสียดบ่อยากเว้าเลยบัดพี่น้องมา ครับนี่เห็นบ่
มันไม่กินไม่ได้ไม่ใช่ของเด็ก
เห็นบ่ ไอ้ก็ถ้าได้กินข้าวเช้าพอดีก็ดีผัดกะเพรากินก่อนข้าวก่อนนะครับเอาเมนูลุงหลายก่อนมานี่ แป๊บหนึ่งปื้ยพี่น้องจัดสรรไว้แล้ว เอาพอติดตาม ผัดกะเพราทะเลรวมมิตรแบบกุ้งปลาหมึกตัวใหญ่มานี่นะ ผมนะลูกหลายที่เริ่มจัดสรรในได้บาทนี่เดี๋ยวไปตำเครื่องแป๊บหนึ่งก่อน ปฏิพัฒน์กินข้าวเช้านะครับกับแม่สายไหมครับ ลุงหลายนะครับ ไปได้กินข้าวเช้านะครับกินข้าวเช้าแล้วเขาก็ที่เมนูกันต่อไปนะครับ นี่ผัดกะเพรารวมมิตรทะเลตอนเช้าๆบรรยากาศกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วก็ปลาหมึก แบบบิ๊กๆกันเลยเขาบอกซอยตอนหน่อยได้พี่น้องเอาตอนใหญ่ๆเลย แบบบิ๊กๆเลย ปลาหมึกสดๆนะครับมาจากทะเลนะครับเพราะว่าชายห้องมันอยู่ใกล้ทะเลเพราะใกล้มหาชัยนะครับ บักพริกแดงพริกแดงนมพริกพี่เขาว่าเผ็ดบอกเป็นสวน คันว่ายายบ่เผ็ดเอาเป็นสวนพุ่นสวนบักพริกเข้านะครับแต่ว่าเขาเอาย่อมๆเอามันเป็นสีสันจังหน่อยเอาบักพริกใส่ไหมมาใส่นะครับ นี่เห็นบ่ โอเคครับผมแล้วค่อยติดตามผัดกะเพรารวมมิตรทะเลของลุงหลายนะครับตอนเช้าๆบรรยากาศวันอาทิตย์วันหยุดสดใสนะครับ มาพี่น้องกินน้ำกัน แซ่บๆเครื่องปอกหอมปอกหยางไว้นะครับเนาะ อันนี้เครื่องผัดเข้าวะครับนี่ เครื่องผัดกะเพราทะเลป่ะ โอ้อันนี้จีนขนมจีน มันคนละเรื่องเลยนี่เอาไหมผม เริ่มแล้วแม่ใส่แม่ที่เริ่มผัดแล้ววันนี้ เมนูแซ่บผัดกะเพราทะเลนะครับแบบบิ๊กๆกินข้าวเช้าก่อนแล้วก็ทำกับข้าวต่อนะครับตอนนี้เราไปมีเมนู แซ่บแซ่บนัวๆครัวริมป่าของเรานะครับ สวนบักพริกน้ำนัดคือเก่าบรรยากาศ ครัวริมป่าของเฮาตอนนี้มาท่านได้จัดสถานที่พุ่นเลี้ยวไปยังเห็นนั่น กะทิบักเผาขูดกองอ้อยเยาะไว้พุ่นนะครับเฮาสิได้เฮ็ดเมนูมื้อนี้หลายอย่างหลายแนวนะครับบ่ทันเสลยแต่ว่าเฮามาเฮ็ด ของไทยๆกินก่อนมื้อนี้ให้แม่สมัยตำเครื่องก่อน ตำเครื่องเฮาสิผัดกระเพราทะเลรวมมิตรนะครับให้แม่สมัยเป็นนางเอกสักคลิปหนึ่งซะก่อน พอดีลงคลิปด่วนแล้วโอเคครับผมนี่แต่งตัวสวยแล้วมื้อนี้โอเคครับผมรอบแม่ ใบเฟิร์นนะครับมาบ่แม่ใบเฟิร์นเฮามื้อนี้ นี่ใส่กับบรรยากาศกับเปลือกมะพร้าวรสนี่เอาแซ่บๆนัวๆแต่ว่าภาพงามเลย เอาไป เดี๋ยวเราตัวนี้มาลองดูครับ สวยเลยครับ เจิม Oppo ของลูกสาวกันนะครับขอเจิม Oppo ของลูกสาวลองเบิ่งลงสักคลิปหนึ่งแม่ใจไหมงามๆนะครับปริวายถ่ายมาแต่กันสวยจักเทื่อแดงจักครึ่งอยู่ภาพแล้วล่องกันนะเพิ่นว่าต้องเครื่องใหม่เหมือนกันนะเพิ่นว่าฮะสิลองจัดจานให้เป็น สักคลิปหนึ่งนะครับนางเอกเพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมหยังก่อน เพิ่นล้างปลาไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเฮาติดผัดกะเพราทะเลรวมมิตรสักคลิปหนึ่งนะครับโอเคครับผม นี่คันผัดกะเพราเนี่ยมันจะมีกินจามจักหน่อยครับข้าวเจ้าร้อนๆนางเอกของเราเป็นผู้ผัด
ปลาหมึกกับตอนใหญ่โพด
โอ้ยนี่แหละไม่คักเพิ่นว่าลุงหลายว่าเอาแบบบิ๊กๆเลยว่าซั่นจังแซ่บแล้วว่าอ่ะกุ้งลงไปปลาหมึกลงไป พี่น้องเอ้ยกะเพรารวมมิตรทะเลของแม่สายไหม
ไหมขยะอยู่นี่ลูก
สูตรลุงหลายนะครับเพิ่นเอาเป็นสูตรให้แต่แม่สายไหมเป็นพุทธเพศบาทนี่ฮะโอ้ยกินข้าวเช้าแซ่บๆซึ่งเหล้าซึ่งไทยผสมกันพี่น้องเอ้ยเอาลงไป รอบแม่ใบเฟิร์นมาช่วงบ่ายๆพุ่นละคือแต่ว่าเฮาเฮ็ดกินก่อนนะครับตอนเช้าๆบรรยากาศวันอาทิตย์สดใสครับผม วันอาทิตย์วันนี้วันพระพร้อมเลยพี่น้อง ผู้ใดไปวัดไปว่าก็ทำบอกทำบุญกันสักหน่อยนะครับเนาะ ถ้าได้ถูกหวยเลือกเบอร์นะครับ โอเคเลยครับ นี่เอาไป ทดสอบวีโวก่อนภาพที่สวยบ่นะครับให้ถ่ายนางเอกวะนี่ ให้ถ่ายนางเอกจักหน่อยเนาะแต่ถ่ายกะทิแล้วถ่ายอันกะเพราก่อน เต็มๆก่อนนะครับโอ้กระเพรารวมมิตรทะเลกุ้งสดๆตัวใหญ่ๆปลาหมึกตัวบิ๊กๆนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับนี่ ใส่กะเพราหอมๆว่ากันไป โอเคครับ นะครับโอ้ยสีสันก็จะแซ่บพี่น้อง ตอนนี้เราเฮ็ด กุ้งเฮ็ดปลาหมึก ให้สุกก่อนนะครับผัดหอมๆนะครับผัดกะเพรา เห็นบ่ ผัดกะเพราทะเลรวมมิตร ใส่กะเพราหอมๆเข้าไปพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เฮ้ยสุดยอดเลย จัดไป นะครับเห็นบ่ สูตรลุงหลายแซ่บๆนะครับแซ่บๆนัวๆคั่วริมปลาของเฮานะครับเนาะ นี่เห็นบ่โอเคครับผมอ่ะต่อไป แต่ไม่จัดสรรไปกำลังแซ่บ
โอ้ขนาดพันในใส่น้ำแม่นี่
น้ำปลาหมึกมันออกเนาะอ่ะไปเขาใส่เครื่องปรุงเข้าไปนี่เด็กของเฮาจัดสรรไป สุดยอดเลย ใส่แป้งนัวลงไปนะครับ ขอใส่ลุงชั่นจักข้าวดึงแล้วแบบนี้นะไปซื้อขิงให้เขาเนี่ยใส่ไว้ที่น้ำยากะทิเขานะครับอ่ะ ซอสหอยเอ้ยไม่ใช่ภูเขานะครับใส่ภูเขาลงไปนะครับเอาแบบแต่พวกคุริปลาของหอยแหละอ่ะน้ำมันหอยเติมสักนิดนึงนะครับใส่ลงไปนะครับ ผัดกะเพราทะเลรวมมิตรแซ่บๆหุงข้าวเจ้าร้อนๆกินตอนเช้าๆครับพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันกับเด็กของเฮา นี่เด็กกับข้าวถาแม่ใบเฟิร์นจักสิมาบ่มาดอกนางเอกไงที่สองคนนั้นนะครับอีกสักน้อยสักครู่พุ่นละอาจจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับไม่เฮ็ดขนมจีนกินน้ำกันแต่ว่าตอนนี้เฮาเฮ็ด ผัดกะเพรากินข้าวเช้าก่อนนะครับมากินน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆตัวนัวของเฮาโอเคครับผมแม่แต่แม่ผัดซะก่อน เราเอาโผตัวใหม่มันคือบ่นะครับขอใส่ของลูกสาวจากมือหนึ่งสักคลิปหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวมันจะตัวแข็งครับแต่ว่าหนังมันไหลเนาะเดี๋ยวของห่อไปเรื่อย
ขนาดว่าในใส่น้ำเลยนี่
นะครับไปเรื่อยเพราะว่าน้ำกุ้งน้ำปลาหมึกมันออกโอเคครับผมเดี๋ยวมันรอบมันแห้งสักแป๊บหนึ่งเท่านั้นแหละครับผมเห็นไหมทำไมพัดไปเรื่อยๆครับแป๊บ
น้ำมันออก
ร้อยเขาเติมกะเพราลงไปโอ้ยสีสันผัดกะเพราบ้านี่กะเพราหอมๆพี่น้องนี่ จัดสรรไปจัดสรรไปพี่น้องเอ้ย นี่ละนี่ละ ใส่กะเพราเราก็จบเลยครับดิ ผัดง่ายๆครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดจังใส่หลายบ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะครับผัดแบบแซ่บๆกินโรยกับข้าวเจ้าร้อนๆแซ่บๆนัวๆนะครับ ในเขาตาแล้ว ตายไป โอเค
กระเด็นเข้าตา คนทั้งปีกระเด็นกัน
โอเคครับผมนี่สีสันของเราเอ้ยหลากหลายโอเค
นี่
จัดไปจัดไปนี่ละ
แซ่บไปหา
เรียบร้อยผู้ใดบ่แซ่บคือว่าไปหาหมอได้แล้วอาทิตย์เบิ่ง นั่น โอเค
พอแล้ว
พอดีกันบ่โอเคครับจุดๆครับผม ผัดกะเพรารวมมิตรทะเลนะครับสูตรแม่สายไหมกับลุงหลายนะครับเฮ็ดกินข้าวเช้าตอนจะแซ่บตอนจะเช้าเขานี่ล่ะเช้าวันอาทิตย์วันหยุดครับผมจุดๆครับผม นี่ว้าวลุงหลายซิมบาทนี่พี่น้องเอ้ย จัดไปจัดไปอยากจักหน่อยเดี๋ยวจัดแสงให้โอเคเห็นไหมครับผัดกะเพราทะเลรวมมิตรนะครับ สูตร ปลาหมึกตัวใหญ่ๆกุ้งตัวใหญ่ๆบิ๊กๆไม่ว่าใส่ไหม ใส่ไหมรอดแต่จิ้มกับข้าวแซ่บๆนั่นแหละเนาะโอเคจ้าโอเคจ้า